จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน pnc นะฮะหรือว่า PUBG Nations Cup สองพันยี่สิบสอง ครับ ที่ปีนี้จัดขึ้นในไอคอนสยามชั้น เจ็ด นะฮะประเทศไทยของเรานั่นเอง ซึ่งมาลองคิดดูแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นงานเกมที่จัดขึ้นในรูปแบบออฟไลน์นะครับ หรือเปิดให้เขาชมงานนะครับ และชมการแข่งขันเป็นงานแรกๆในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ สำหรับงานนี้นะฮะจัดขึ้นเป็นเวลา สี่ วันครับ ตั้งแต่วันพฤหัสที่ สิบหก มาจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ซึ่งลักษณะของงานนะครับก็จะแบ่งออกมาเป็น สอง โซนครับ โดยโซนใหญ่โซนแรกนะครับก็คือโซนกิจกรรม หรือภายนอกฮอลล์แข่งนั่นเอง และโซนที่สองนะครับก็คือโซนงานแข่งที่จะได้พบกับผู้เล่นทั้ง สิบหก ชาติ แข่งกันแบบสดๆเลยนั่นเองนะฮะใน True Icon Hall ครับ สำหรับโซนแรกนะครับภายนอกงานแข่งเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายโซนย่อยๆครับให้ผู้เข้าชมงานเนี่ยได้ร่วมสนุกกันนะฮะมาที่จุดแรกกันก่อนเลย ก็คือ Meet and Greet นะฮะก็จะเจอกับเหล่าสตรีมเมอร์นะครับนะฮะแล้วก็ pro player จากผู้เล่น PUBG PC นะครับเหล่าคนดังนั่นแหละนะฮะที่ทยอยหน้ากันมานะฮะแจกลายเซ็นนะครับแล้วก็พูดคุยนะฮะแน่นอนนะครับไฮไลท์ก็คงหนีไม่พ้นทีม เอ็ม ไอ ที เอช ครับที่นำทีมโดยพี่แว่น แล้วก็ตามมาด้วยสตรีมเมอร์นะฮะรวมไปถึงเหล่าผู้เล่นในทีมของทางสโมสรนะฮะตามมาด้วย Attack All Round ที่นำโดย ซี อี โอ อย่างเอ็ดวินครับยังไม่หมดฮะยังมีอีกหลายๆทีมนะฮะอย่างเช่น Purple Mood Day Trade Gaming รวมไปถึงเหล่าตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขัน pnc ครั้งนี้ด้วยครับ มาจุดต่อไปกันบ้างนะฮะซึ่งก็คือจุดกิจกรรมที่ให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้ทำกิจกรรมนะครับไปกับเกม PUBG PC ครับแล้วก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์แน่นอนนะฮะก็มีทั้งยิงปืน Nerf กันถ่ายรูปกับ mock up ทีมชาตินะฮะทั้ง สิบหก ทีม รวมไปถึง Lucky Draw ครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนั่นเอง ส่วนจุดต่อไปนะฮะก็จะเป็นในจุดของร้านค้านะครับจากผู้สนับสนุนต่างๆนะฮะก็พวกฮาร์ดแวร์หรือว่าสินค้า ไอ ที นะครับตามฉบับงานเกมนั่นแหละนะฮะก็มาทั้ง Advice ASUS อาร์ โอ จี Steel Series เอ เอ็ม ดี Zowie ฮะรวมไปถึงแบรนด์เสื้อผ้าอย่าง Q-Boy นะฮะก็ของพี่แว่นครับก็มาทั้งเสื้อเจอร์ซี่นะฮะจากตัวแทนทีมชาติต่างๆ รวมไปถึงเสื้อผ้าลายสีสันน่ารักอีกมากมายนะครับก็จะเป็นแบบสาย street นิดนึงนะฮะไซส์จะใหญ่ๆหน่อย แต่ต้องแอบบอกเลยนะฮะว่าจากการสอบถามทางพี่แว่นมาโดยตรงทำเป็นเล่นนะฮะขายดิบขายดีครับจนไซส์ยอดนิยมเนี่ยหมดอย่างรวดเร็วตั้งแต่วันแรกๆเลยทีเดียวครับ แล้วก็จุดสุดท้ายภายนอกฮอลล์แข่งนะฮะก็คือโซนเวทีกิจกรรมที่จะเชิญเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับรวมไปถึงสปอนเซอร์ของงานเนี่ยขึ้นมาทำกิจกรรมนะฮะกับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับทั้งแจกของนะครับแบบที่หลายๆคนเนี่ยได้กันไปแบบง่ายมากในงานผมเห็นแวบๆมีแจกการ์ดจอด้วยนะครับเป็นผู้หญิงน้องคนหนึ่งได้ไปโชคดีเหลือเกินกลับบ้านดีๆนะครับสองศูนย์แปดศูนย์ด้วยเออนะฮะแน่นอนว่ารวมไปถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่พากันตบเท้าขึ้นมามอบความสุขความบันเทิงให้กับผู้เข้าร่วมงานนั่นเองนะครับทำให้ไม่เบื่อกันนะฮะ
จูซ้ายจูขวามีเนินหลบอยู่ยังไม่มี damage แล้วโดดมาเฮ้ยโดดขึ้นไปหาเกาหลีขึ้นไปหาเกาหลี
และแน่นอนนะครับก็มาถึงโซนที่สำคัญที่สุดในงานกันบ้างครับซึ่งก็คือโซนรับชมสดในงานแข่ง pnc นะฮะโดยมันอยู่ใน True Icon Hall Icon สยามนั่นเองนะฮะซึ่งก็ต้องขอบอกว่าเราเนี่ยนะฮะจะได้เห็นทีมชาติทั้ง สิบหก ทีมจริงๆก็ สิบห้า นะครับทีมจีนมาไม่ได้นะฮะแข่งขันกันแบบสดๆเลยทีเดียวครับแน่นอนนะฮะว่าภายในฮอลล์แข่งเนี่ยก็ยังคงเข้มงวดนะครับเรื่องมาตรการเพื่อเว้นระยะห่างนะครับในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ภาพมันเลยออกมาดูเหมือนว่าฮอลล์ไม่แน่นเท่าไหร่แต่จริงๆครับทางผู้จัดนะฮะก็ใจดีครับให้โซนกิจกรรมหน้าเวทีด้านนอกนะครับกลายเป็นลานชมแบบ Watch Party แบบใหญ่ๆเบิ่มๆกันไปเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเชียร์ในฮอลล์ก็เชียร์ได้และเชียร์นอกฮอลล์ก็เชียร์ได้นั่นเองนะครับ โดยการแข่งขันทั้ง สี่ วันนะฮะเป็นไปอย่างสนุกสนานและตื่นเต้นเอามากๆสำหรับแชมป์ในรายการนี้นะครับก็ตกเป็นของ United Kingdom นะฮะหรือว่าสหราชอาณาจักรนั่นเองครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าทีมนี้นอนมานะครับ นอนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่าวันแรกๆเนี่ยก็แทบจะการันตีเงินรางวัล หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ แล้วมาต่อวันที่สอง วันที่สามนะฮะ ก็สามารถติด top four ได้ถึง สิบสอง เกมรวดเลยนะครับ จากทั้งหมด ยี่สิบ เกมนะครับ โอ้โห นะฮะ ก็ได้แชมป์ในรายการนี้ไปอย่างสมศักดิ์ศรีครับ ส่วนอันดับที่สองนะฮะ ก็มาเป็นเพื่อนบ้านของเราครับ อย่างประเทศเวียดนามนะฮะ ที่ถึงแม้อาจจะได้คิวไม่เยอะไม่ถึงร้อยนะครับ แต่คะแนนอันดับของพวกเขาครับ ต้องยอมรับเลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับ โนหนึ่ง Southeast Asia ของจริงนะครับผม โดยเฉพาะไฮไลท์นะครับใน สอง เกมท้ายๆนะครับ ก่อนที่การแข่งขันจะจบเนี่ย พวกเขานะครับสามารถกินไก่ได้แบบติดๆเลยนะฮะถึง สอง เกมด้วยกัน ทำให้เบียดที่สามนะครับ อย่างบราซิลที่มีคะแนนเท่ากันขึ้นมาได้นะฮะ ส่วนอันดับที่สี่ครับก็คือเกาหลีใต้นะฮะที่อุดมไปด้วยซุปตาหน้าเก๋าอย่าง ไอออนิกส์ และก็โลกินั่นเองนะครับ ส่วนอันดับอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็อย่างประเทศจีนนะครับผมที่ต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่ได้มาอยู่ในงานเพราะมาตรการโควิดนะครับ แต่ทำอันดับได้อันดับที่ห้านะฮะ โอ้โห ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน ประเทศไทยครับ ประเทศเจ้าภาพอย่างเรานะฮะก็ต้องยอมรับนะฮะว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เลยทำให้อันดับนะครับหล่นอยู่มาที่ สิบ นะฮะแต่พวกเขาเนี่ยก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับในสถานการณ์ที่มันมีข้อจำกัด แล้วก็ปัญหาต่างๆ เยอะแยะไปหมดนะฮะเริ่มตั้งแต่ตัวแทนทีมชาติ ลามมาจนถึงโควิด สิบเก้า ครับที่ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนตัวแทนกลางคันไปก่อน และพวกเขาก็สามารถกัดฟันสู้ครับจากอันดับเกือบบ๊วยในวันแรกๆนะครับขึ้นมาเป็นที่ สิบ ได้ พร้อมเงินรางวัลนะครับ สองหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดแสนห้าพัน บาทครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่แล้วละครับ ปีหน้าเอาใหม่ครับ แฟนๆชาวไทยยังคอยเชียร์กันอยู่ครับ สรุปนะฮะก็งานนี้เนี่ยถือเป็นงานแรกๆฮะที่จัดแบบออฟไลน์นะฮะแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรครับ สังเกตได้จากเสียงตอบรับของแฟนๆนะฮะที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะฮะจนสถานที่เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ารองรับไม่เพียงพอนะครับทั้ง สี่ วันเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งในครั้งต่อไปนะฮะเราอาจจะได้เห็นการขยับขยายสถานที่นะครับในการจัดการแข่งขันที่ใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับแฟนๆ e-sport จากทั่วประเทศ แล้วก็รวมไปถึงทั่วโลกนะครับมากกว่านี้ก็เป็นได้นะฮะแน่นอนนะครับว่างานเกมของประเทศไทยเราที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ด้วยเช่นเดียวกันฮะ ก่อนจากกันไปครับผมมีคำพูดจากทางโค้ชแล้วก็นักกีฬาครับมาฝากให้กับแฟนๆชาวไทยทุกคนที่ไม่ได้ไปถึงหน้างานนะครับ ซึ่งผมจะพูดให้ฟังก็ยังไงอยู่เอาเป็นว่าไปฟังจากปากพวกเขาเลยจะดีกว่าครับ สุดท้ายครับยังไงรบกวนครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชื่นชอบ กดติดตามและกระดิ่งนะฮะเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆและข่าวสารวงการเกมจากพวกเรา Online Station ครับ ขอมอบช่วงเวลาช่วงท้ายคลิปนี้ฮะให้กับตัวแทนทีมชาติไทยของการแข่งขัน PUBG Nations Cup สองพันยี่สิบสอง ครับผม สวัสดีครับ
อยากบอกว่าพวกผมทุกคนก็ขอขอบคุณแล้วก็อยากขอโทษครับ ขอโทษที่เราไม่สามารถทำให้มันได้คะแนนที่ดีกว่านี้ได้ยังไงก็ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์ขอบคุณที่มาร่วมงานกันจนวันสุดท้าย แล้ววันนี้หนาแน่นมากเลย มันทำให้เห็นครับว่าทุกคนก็ตั้งแต่จบวันที่สามมาจนถึงวันที่สี่ทุกคนก็ยังมีความหวังเหมือนกับพวกเราเช่นเดียวกับพวกเราครับ สุดท้ายแล้วผลงานในวันนี้มันออกจะออกมาแย่ แต่พวกผมก็มีความสุขที่ได้ทำมัน เพราะว่าทุกคนก็ส่งใจมาให้ผมขนาดนี้พวกผมไม่ทำได้ยังไงล่ะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆเลย ขอบคุณครับ
น้องๆทำเต็มที่หมดแล้วนะครับผม ทุกคนให้กำลังใจอยู่แล้วถูกไหม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ เราก็เต็มที่กันแล้วจริงๆ น้องๆทุกคนก็สู้สุดความสามารถ
ขอปรบมือให้กับทีมชาติไทยหน่อยครับ